สวัสดีครับ FC สวัสดีทุกท่านครับ ลงบัตรจับปลาครับ บ้านผำไผ ราคา 20 บาท
เอิ้นปลาเกี่ยวมา เจ้าของยกบ่ไหว
เมื่อกี้ไลฟ์ตรงหน้าฝายไปแล้ว อันนี้มาไลฟ์ตรงขดโค้งมั้งครับ ให้ดู เปลี่ยนหม่อง ให้ขุ่นกว่านี้อีก จะจอบแหง่าย ให้ขุ่นกว่านี้อีก มันขุ่นแล้วมันจะจอบแหง่าย โอ้ ปลาขาวมันยังหลายอยู่ดินี่ ปลาขาวมันยังเฟืออยู่นำหญ้าน่ะหลาย <laughs> หนาวแล้ว มื้อแรกฝนตก <laughs> มื้อแรกฝนตกก็หนาวแล้ว เดี๋ยวจะใหม่ยก จะใหม่ยก เฮ้ย ออกเบิด <laughs> โดดดงดงดงอยู่วงหนึ่งนี่ โอ้ โดด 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 โดดว่าซั่น โดด นู่นน่ะ เสื้อแดงนู่นน่ะ โดดแล้วโดดอีก ปลาเมื่อกี้นี่ เจ้าของช่องยังนั่งอยู่ข้างบนนี่อยู่เลย ยังบ่มีหม่องลง <laughs> จะ 11 โมงละ กระดุ้งแหยังหลายอยู่ เต็มห้วยอยู่ ลงได้ตามป่องตามไอ้นี่ผู้ลางคน โอ้ย พ่อกูชิหมานแท้ ปลาดุกพุ้นน่ะ นู่นๆๆ ถอดเสื้อพุ้นน่ะ ย่างขึ้นไปพุ้นน่ะ ลูกตัวบักใหญ่ ตัวนี้หว่านแหเลาะฝั่งนี่ หว่านเลาะฝั่งเลย โอ้ หม่องนู้นปลาขาวก็จะหลายแท้ โดดเดี๋ยวนู้น เดี๋ยวนู้น เสื้อแดง ซูมเข้าไปเบิ่งดู ซูมเข้าไปเบิ่งดู นู่นน่ะ อีพ่อผมก็อยู่นู่นน่ะ นู่นน่ะ จับไว้ก่อนนะ จับมุมนี้ไว้เลย เพราะรู้สึกปลาขาวจะโดดอยู่ตรงนั้นนะหลาย จับมุมไว้ก่อนเลย ฮึบ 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 ลุ้นเอา ลุ้นเอา บัตร 20 บาท ลุ้นเอา นะ เสื้อแดงยกนะ โดดไหม โดดเนี่ยนะ เห็นไหม โดดเสย
เอาไปไง บอกว่าไง โอ้
ฮ้องโลด ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ฮ้องคือเก่าหั่นล่ะ
เอ้ย ตัวน้อยก็ฮ้องเนาะ
แม่น ตัวน้อยก็นับหนึ่ง ตัวใหญ่ก็นับหนึ่งคือเก่าหั่นล่ะ เอา ตัวใหญ่ไม่ได้นับหนึ่งซะบ่ เออ ตัวใหญ่ก็นับหนึ่ง
เอาไปห้าวบักแ
ว่าเมื่อกี้มาขอเสียงไทบ้านผำไผตรงนี้ มิดจัด <laughs> โอ้ย โดด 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 โอ้ย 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 โดด โดด เอา เอา ตัวใหญ่ก็นับหนึ่ง ตัวน้อยก็นับหนึ่งคือเก่าหั่นแหละ <laughs> โอ้ ของใหม่นำเลยเนาะ ยายน่ะนะ
ใหม่หมดเลยนี่จ้ะ
อ๋อ ขาก็ใหม่ คันก็ใหม่
คนมีแต่ใหม่ๆ คนยังไม่ใหม่
นู่นน่ะ โคตรโค้งอีพ่อกูอยู่เคลื่อน โดดดง โดดดงดีแท้ ก็ได้ถอดหมวกเนาะวันนี้เนาะ ถอดหมวกหนีเสย ดูเซียนนุ เซียนนุ มึงรักแหมากกว่ารักเมียอีกเนาะ เซียนนุเนี่ย ดูมันหอบแหมา โอ้ มึงหอบมายัง รักแหมากกว่ารักเมียตอนนี้ <laughs> โอ้ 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 เอา หอบมายังแหน่ะ สิได้ปลาน่ะ
ปลาก็อยู่ในของตัว
มึงหอบมายัง มึงรักแหมากกว่าเมียทำไม
กูว่าสูบยา
<laughs> โอ้ ทางนู้นน่ะ ได้ปลาอยู่เนี่ย มันได้ปลาอยู่เนี่ย อุ้ย ปลาโดด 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 มาดูของยายนี่ ดูของยายนี่ดีกว่า โดด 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 ว่าซั่น สามโตว่าซั่น สามโต เอ้า ใส่คล้องมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปล่ะ ไปนู่น บ่แม่นเพิ่นได้เต่าบ่ อ๋อ
แหมันฟู เรื่องเรื่องนะ แหมันฟู ดึกขี้ตมใส่แห ผู้ใหญ่เสื้อแดงนั่น ติดสุบาท โดดไหมนั่นน่ะ โดด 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 นะ ซูมไปหายายนั่นเลย ติดสุบาท นั่นน่ะ ปลาน่ะ โอ้ พ่อเราเดินย่ำอยู่แถวนั้นเนาะ ติดสุบาท หมดซ้ำเหมยเอ้ย โตเดียวก็ได้ โดดออก <laughs> วิทย์ ดำ บักไอ้มันชวนไปลงสระนู่นอยู่นะ สระบัวนะ สระบัวจรูนนะ บักไอ้มันชวนอยู่เมื่อกี้นี่นะ มึงรู้จักอันสระจรูนไหม ทางห้วยน้อยนะ ทางห้วยน้อยอะนะ พอลงสะพานไปปุ๊บอยู่ขวามืออะนะ ที่เป็นสระที่มีบัวนะ เออ สระน้อย ไอ้ห้วยน้อยอะนะ ห้วยบรรทัดนะ ต่อบรรทัดนะ ปีนี้มีปลาบุหัน กิมชวนบักวิทย์อยู่เด้ มันยังอยู่ป่ะน่ะ
มีอยู่นะปลานั่นน่ะ
เนาะ
เยอะแยะปลานั่นน่ะ แต่ว่าเฮาสิได้
แล้วตุ้มปลาขึ้นมาตัวนี้ เอ้ย รู้นำ ระดับเซียนได้ตุ้มแหนะ
เอาบ่คือบักงูหวา รักแหมากกว่าเมียน่ะ เอาโดด โดด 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 เอาโดด โดด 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 โอ้โห คือ วิทย์ คือ คือแพนกล้องไปหามันก่อน นู่นนะ เซียนวิทย์นู่นนะ
ขึ้นมาหั่นนะ
นั่น
คนมาเบิ่งฮอดสามคนให้เตะ
เซียนวิทย์นู่นนะ ตุ้มแหนั่น นั่น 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 นั่น
เสียมัน
โอ้ โดด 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 ตรงนั้น โดด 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 น้องเน่ง น้องเน่งเลย โดด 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 ปลาด้วยเนี่ยนะ สองตัวสามตัวนะ
มีแต่ปลาครับผม
ปลาขาวแหม โอ้ กำลังมาฟักลาบเลย ปิ้งตำพันบักหุ่งแซ่บๆ โดดนะ ยายเสื้อแดงโดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว นั่นๆๆ โดด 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 ลุ้น เรานั่งลุ้นกับเขา ตัวหนึ่งก็ยังดีนั่น โอ้ ติดสุบาท บาทละโตสองโต ยกสุบาท ติดสุบาทก็โอเคแล้วเนี่ย
โอ้มีหม่องอยู่ว่าซั่น แต่ว่าหางยาง
โอ้โห โห โห โอ้โห เสื้อส้มนู่นไปทางนู้น โอ้โหย กล้องบ่เห็นแหม บาท 4 บาท 5 อัน ยายเสื้อแดงโดดเดียว โอ้ โอ้ โดด โอ้ โดด โอ้ โดด แนมเห็นกันมูนนั่น
ปลาอยู่ไหนนี่บอก
ปลามันดึกให้มึงน่ะ เออ
มันบ่ไปไสดอก มันก็อยู่หั่นล่ะ
บาท 20 บาท บ้านผำไผ หนองคาย เรือแสดงโดดไหม โดด รอบนี้มิดจ่อย อังกฤษกีติดสุกบาทเนาะ ติดสุกบาท แหยังไม่มีองค์ลงอยู่ สะดุ้งยังหลาย มึงหาเรื่องขาเขียวซื้อบ่ อีไหมนี่ โห ได้ตั้งโตนึงนะ โห เถอะวะ ลาบเด้อ ไปลาบ <coughs> ตอนแลงกูจะไปกินลาบบ้านมึงเด้อ มาแล้วอีไหม ปลามาแล้ว ปลามาแล้ว โอ้ เนี่ย ยายแสดงโดดอีกแล้วนั่นน่ะ น่ะ นั่นเด้ นั่นน่ะ ติดอีกแล้ว ติดสุบาทเลย ตั้งกล้องถ่ายเราแล้วเนี่ย ติดสุบาท <coughs> มันขดโค้งโดดดีนะปลาน่ะ นั่นน่ะ ยายเสื้อส้มก็ติดนั่นน่ะ <coughs> ฝั่งนี้ปลาไม่ค่อยมานะ ปลาไปฝั่งนู้น
ฮัลโหล
โอ้ย โดดเดียวน่ะนะ โดด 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 โดดกันอีกแล้ว โอ้
บ่ค่อยได้ เหมยกับยกสะดุ้งอยู่นำกันนี่ล่ะ
น่ะ
มันสิได้จังได๋
เสื้อแดงกับอันเสื้อแขนเขียวนั่น
โบบ่ได้มานะ โอ้ย แต่มันก็ยังบ่ได้พอกินอยู่ โบบ่ได้มา
มันหยังคือปล่อยเสี่ยวลงไปบักวิทย์ มื้อนี้มันคือปล่อยเสี่ยวลงไปเฮ็ดงาน แม่นซั่นบ่ โอ้ย ปล่อยเสี่ยวไปเฮ็ดงานเสยเว้ย
ไปนำมันน้องไอ้ใต้น่ะ
มันไปอยู่หวา หนองไอ้ตายน่ะ มีปลาเลี้ยงอยู่หวา บ่
อยู่ในด่างเขาเนาะ รื้อปลาก็จะเอามือไปเบิดเนาะ บ้านเฮียเด็ด
ปลาบ่หลายหวา บ่ คนหลายบ่
บ่หลายดอก
ห่วย ห่วยจั่งซั่น เออ <coughs> กรีดกร๊าดดีแท้ทางนู้น มันกรีดกร๊าดกันดีแท้ โอ้ โดด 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 ของยายนี่โดด ตักโตคุณยาย โอ้ สู้ สู้ หยุด สั่งหยุดนั่นน่ะ <laughs> โดดอีกแล้ว โอ้ ยายเสื้อแดงโดดดีเว้ย ยี่ถึกมองว่าโดดดีขนาด เนี่ยยายแขนเขียวหั่น ปลามันล่องอยู่สายนู้น บ่ได้ได้
เป็นน้ำสะดุ้ง
เอา ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้เด้อครับ
มันเลยสิล่มบาดที่นี่